งงหนักยิวหวานใจเจนนี่ลั่นเป็นตำรวจทำงานอยู่บ้านเถียงเสียงแตกดราม่าสนั่น เป็นดราม่าเดือดโซเชียลครับยิวหวานใจเจนนี่ไลฟ์สดตอบคำถามลั่นเป็นตำรวจทำงานอยู่บ้านทำชาวเน็ตงงหนักเป็นไก่ตาแตกเสียงแตกสองฝ่ายวิจารณ์กันสนั่นก็มีดราม่าไม่เว้นแต่ละวันครับสำหรับคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิงนักร้องลูกทุ่งสาวอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับหวานใจนายตำรวจหนุ่มหล่ออย่างมุชินยิวหรือยิว ฉัตรมงคล สมแก้วที่ตั้งแต่เปิดตัวก็หาดูใจกันก็มีแต่เรื่องให้ปวดหัวอยู่ตลอด ล่าสุดนั้นมีเพจหนึ่งได้แชร์คลิปวิดีโอที่สาวเจนนี่กับหวานใจหนุ่มยิวเคยไลฟ์สดร่วมกันระยะหนึ่งโดยระหว่างไลฟ์สดนั้นกลับมีแฟนคลับเข้ามาถามแฟนหนุ่มของสาวเจนนี่ว่าไม่ได้ไปทำงานเหรอคะ ซึ่งหนุ่มยิวนะครับตอบว่าเขา work from home กันอยู่ขณะที่เจนนี่นะครับพูดต่อว่า work from home คืออะไรอธิบายให้น้องๆฟังหน่อยด้านหนุ่มยิวเผยว่า work from home นั้นคือทำงานที่บ้านแล้วก็ไปส่งงานที่ทำแล้วก็ผัดกันเข้าเวรโดยเจนนี่นะครับก็ตอบเสริมอีกว่าคือไม่ได้เข้าเวรทุกวันเหมือนเมื่อก่อนนะคะ นอกจากนี้หนุ่มยิวก็อธิบายต่อว่าตำรวจก็ไม่ใช่แบบว่าทำงานทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเขาจะมีเวลาของแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ว่าจะจัดการกันยังไงนะครับ เขาจะมีวันพักวันทำงานกันอยู่ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนั้นงงเป็นไก่ตาแตกเข้ามาคอมเมนต์แบบรัวๆว่าพี่ชายเราเป็นตำรวจช่วงนี้ต้องเข้าโรงพักเกือบทุกวันเพราะสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันอีกเม้นต์นะครับก็บอกว่าป้าดนี่ไม่ได้กลับบ้านมาห้าเดือนแล้ว เม้นต์นี้ก็บอกต่อว่าช่วงนี้มีคำสั่งงดพักงดลาสองเดือนแล้วไม่ได้กลับบ้านพร้อมกับคอมเมนต์ที่เข้ามากระหน่ำอีกว่าแฟนฉันเข้าเวรทุกวันจะสองเดือนแล้วไม่ได้กลับบ้าน เวรพักก็ไม่ได้กลับ work from home ไม่เห็นจะมี ผมชุดยาเสพติดยังทำงานปกติทุกวัน อย่าว่าแต่ทำงานที่บ้านเลย ไว้หนวดยังไม่ได้เลย และผมไม่เคยได้ยินเป็นตำรวจมาห้าปีแล้วทำงานที่บ้านในขณะที่ชาวเน็ตส่วนหนึ่งนะครับแสดงความคิดเห็นว่าตำรวจมีจริงที่ work from home แต่ต้องเป็นตำรวจธุรการถ้าสายงานตำรวจทำงานปกติจะสืบจะจับออนไลน์ก็คงไม่ได้พร้อมกับได้ถามหนุ่มยิวว่าเป็นฝ่ายอำนวยการหรือสายธุรการหรือเปล่างานนี้ก็กลายเป็นดราม่าครับสำหรับคู่รักคู่ใหม่ของวงการทำเอาชาวเน็ตนะครับงงเป็นไก่ตาแตกพากันเสียงแตกทั้งสองฝ่ายวิจารณ์กันสนั่น เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ